เป็นที่น่าเสียใจครับวันนี้ผมมาขอความเป็นธรรม นี่ฮะได้ซื้อรถ คันดังกล่าวนี่ราคา หกเจ็ดแสนบาทนะครับรถป้ายแดงเลยล่ะคือเป็นรถในฝันรถคันแรกของของผมแต่ปรากฏว่าขับได้เดือนกว่าคลัตช์ไหม้ต้องเปลี่ยนคลัตช์หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยประมาณ นี่ฮะ อีกสักระยะหนึ่งปรากฏว่าขับขับไปเนี่ย รถพวงมาลัยบังคับไม่อยู่รถสะบัดไปสะบัดมาเกือบชนรถข้างๆแล้วหลังจากนั้นไปปีกว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา บริเวณหน้าศาลอุทธรณ์นะฮะย่านรัชดารถขับมาดีๆปรากฏว่ารถ บังคับไม่อยู่รถเสียหลักไปดื้อๆนะฮะ เอียงกระเทเล่ไปทางซ้ายมือจนกระทั่งแทบไปถึงฟุตบาทดีที่รถตวัดสวิงกลับมา มาหยุดที่กลางถนน นี่ฮะดูสภาพร่องรอยที่ ล้อหลังไป ถูกกับ ฟุตบาทถ้าเกิดล้อหลังปีนข้ามฟุตบาทไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ล้อหน้าไปแล้วผมได้นำรถคันดังกล่าวไปเข้าที่ศูนย์ที่ผมซื้อมาปรากฏว่าช่างบอกว่ารถไม่มีอะไรผิดปกตินั่นทำให้ผมต้องไปร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมอยากจะให้ทางเจ้าที่อยากจะให้ทางรถได้มาเยียวยาจะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ารถซื้อมาถือว่าขับไปขับมาเนี่ยไม่อยู่ในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผมครับ ซึ่งรถคันนี้ รถที่ผมซื้อคันนี้ก็ยังอยู่ในวารันตีของแบรนด์นี้อยู่จึงอยากจะให้ทางผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับรถคันดังกล่าวเนี่ยมาพูดคุยเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ครับ